สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทั้งที่ไทยและก็ต่างประเทศ เจอกันเหมือนเดิมค่ะกับพี่น้องพาเฮงสำหรับคลิปนี้แนวทางฮานอยวันอังคารที่ 20 เมษายน 2564 นะคะ ก่อนอื่นเรามาดูย้อนหลังเนาะของวันจันทร์ที่ผ่านมาว่าผลออกอะไรบ้างนะคะสำหรับ 3 นอยฮานอยพิเศษออก 4 4 7 4 8 4 บน 4 ล่าง 4 มาจริงๆ 4 ขยันมามากๆเลยนะคะ พี่น้องให้เด่น 7 ไปนะคะ แล้วก็จับ 7 ด้วยนะ ใครที่ รูดหรือจับตามนี้ทุกตัวก็ เข้านอยแรกเลยนะคะสำหรับ พิเศษนะ ทีนี้ฮานอยปกติ 3 6 5 1 6 6 บน 6 ล่าง โอ้เมื่อวานนี้แต่ละนอยนี่เขาออกเป็นหลักเดียวกันเลยนะคะ ดีเนาะแบบนี้ดูสิ อันนี้ก็ 4 4 เลยนะคะรูดหลักเดียวก็บนล่างเลยเนาะทำไมไม่เป็น 7 8 เนาะ <laughs> อันนี้ก็เป็น 4 7 อันนี้ก็เป็น 7 8ซะเนาะจะได้ รูด 7ฮานอยปกติหลุดไปนะคะ ไม่มี 7 นะ อันนี้หลุดไปค่ะฮานอย VIP ฮานอย VIP 09030 อันนี้ก็0บน0ล่างนะคะ อันนี้ก็หลุดไปนะคะ อันนี้เนาะนี่ถ้าพูดถึงนะคะ พี่น้องสังเกตดูของพี่น้องก็หลายครั้งแล้วนะ ถ้าสมาชิกจับ รู้สึกว่าชอบ3ตัวไหนนะ รู้สึกว่าชอบ3ตัวไหน ลองเล่นแบบนี้ก็ได้ค่ะ เลือกเซตอย่างสมมุติเลือกเซตนี้ก็ 7 4 7 8 8 7 นะคะ ก็ตัดไป 6 ตัด 2 ตัวด้วยนะคะ ก็คือได้ 6 คู่นะ ถ้าสมมติ เพราะว่า 3 ตัวที่พี่น้องจับให้นี่คือพี่น้องจับรวมในชุดของเด่นที่พี่น้อง ในตารางที่จับได้นะคะ แต่ว่าอย่างเมื่อก่อนเนาะพี่น้องให้แบบตารางใช่ไหมคะ พี่น้องจะให้แบบตาราง เนาะมีทั้งตัวเด่นแล้วก็ตัวจับคู่ใช่ไหมคะ แต่ทีเนี้ยพี่น้องเปลี่ยนมาเป็นให้เม็ดเดียวนะคะ ให้เม็ดเดียวไปเลย มันจะได้ไม่ต้อง จับคู่นะคะ ก็คือรูดไปเลยเน้นรูดนะคะ แต่ว่าส่วน3ตัวนี่พี่น้องเอามาจาก สถิติจากสูตรที่ทำนะคะ แต่ละเซตแต่ละเซตนะ พี่น้องก็จับมาฉะนั้นโอกาสบางทีนะคะ ก็คือมันจะอยู่ใน3ตัว ถ้าสมาชิกชอบตัวไหน อย่างเงี้ยถ้าเลือกถูกนะคะ ก็ตัดไป ตัดไป 6 คู่ค่ะ ถ้าชอบชุดนี้ก็ตัดไป 6 คู่ก็วัดไปเลยนะคะ คือเน้นรูด 7 นะคะ เน้นรูดเสร็จมาเลือก 3 ตัว ที่ชอบแล้วก็ตัดเพิ่มไปตัวที่ไม่มี 7 ใช่ไหมคะ อย่างอันเนี้ย อย่างพี่น้องให้ 7 ใช่ไหมรูด 7 แล้วก็มันมีอะไรเอ่ย71 มีแล้วก็ไม่ต้องจับ 72 มีแล้วก็ไม่ต้องจับใช่ไหมคะ แต่ 12 ไม่มีก็จับอย่างเงี้ยถ้ารูด 7 ใช่ไหมคะ 73 ก็ไม่ต้องเอา 70 ก็ไม่ต้องเอาถูกไหมคะ ก็เหลืออะไรก็เหลือ 30 30 ก็อยู่ VIP ใช่ไหมคะแต่อันเนี้ย ไม่มีไม่ใช่ 6 เนาะถ้า 6 ก็จะอยู่ นอนปกติ ฉะนั้นลองดูนะคะ ลองจับแบบนี้ดูนะ ทีนี้เราก็มาดูของวันอังคารที่ 20 เมษายนกันต่อนะคะ วันอังคารพี่น้องจับ เด่นให้ที่ 1 วิ่งรูด 1 นะคะ จับคู่มี 1 2 1 3 1 4 1 5 แล้วก็ 17 นะ อันนี้จับคู่ให้นะคะ กันเบิ้ล 0 0 7 7 แล้วก็ 99 นะคะ 3 ตัวมี 3 7 1 3 2 1 1 1 8 แล้วก็ 941 นะคะ อย่างที่บอกรูด 1 นะรูด 1 17 13 มีแล้ว เหลืออะไรคะ เหลือ 37 ใช่ไหมคะ เอา 37 ด้วย ถ้าเลือก 3 ตัวไหนที่ชอบนะ เลือกเล่นหลัก นอยไหน ก็ลองตัดดูค่ะ ลองตัดดูนะคะ สำหรับ 3 ตัวอันนี้ 1 2 1 3 มีแล้วเหลืออะไรคะ 3 2 ไม่มีก็จับ 3 2 ไป เพราะว่า 3 ตัวเนี้ยอย่างที่บอกค่ะ พี่น้อง เลือกให้ในชุดเด่นที่มันอยู่ที่สูตรที่ทำออกมานะคะ แต่ละชุดนะคะ พี่น้อง เอามารวมเป็น 3 ตัวเป็นหลักร้อยนะ ลองดูนะคะ สำหรับฮานอยวันอังคารพี่น้องก็ขอให้เป๊ะๆปังๆนะคะ ขอให้ 1 มา ทั้ง3นอย ขอให้เด้งบนล่างเนาะเหมือนเมื่อวานเนาะ1มาก็1บน1ล่างอย่างนี้นะคะ หวังว่าจะเป๊ะๆปังๆนะคะ สมาชิกใหม่ที่เข้ามาใหม่ที่กด ติดตามพี่น้องก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สมาชิกเก่าทุกๆไลค์ทุกๆคอมเมนต์นะคะ ทุกๆกำลังใจก็ขอขอบพระคุณอีกเช่นกันนะ ขอบพระคุณจริงๆค่ะ พี่น้องก็ มีกำลังใจขึ้นนะคะ บางทีก็รู้สึกเหนื่อยนะคะ เหนื่อยแต่ว่ากำลังใจก็ยังดีอยู่นะคะ ก็ขอบพระคุณจริงๆค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ขอลาไปก่อน ขอทุกคนเฮงๆปังๆ มีเงินมีทองใช้ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรง และเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ